หยังแน่นอนเนี่ยบาทนี่
เบิ่ง เบิ่ง ครู่หนุ่ยจำแล้วได้บ่ครู่หนุ่ยสายหมู่น่ะน่ะผู้ดาเราซื้อขนมไปเฮ็ดบุญพอดีไปพ่อเล่าผู้ดา
โอ้ยได้ โอ้ยอีพ่ออีแม่ก็เลยมันเอามาจังไดเนาะคู่หนุ่ยเอ้ย
ผู้ดา ผู้ดา อันนี้สิไปเอาธงมาไอ้เมฆขอธงไอ้เมฆมาสิแบ่งสิแบ่งปั่นไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนี่ยผู้ดาป้า
เออ ไปปันกันไปกินกันตัวเนาะเออไปคู่หนุ่ยเอ้ย
ดเถอะ เอาเอา ผู้ดาครู่หนุ่ยแล้วฝากมาให้พ่อเรามาพอดี
อืมเอาให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยเด้อคู่หนุ่ยเอ้ยสาธุให้เงินไหลกองให้ทองไหลเข่าโอ้มเจ้าอยู่บ่เศร้าเด้อล่ะเด้อคู่หนุ่ยเอ้ยไปหาของตลาดอ่ะ
ไว้พ่อว่าเราก็ได้กับแม่นบัดนั้น เมาตลาดเมาตลาด
เอากิน
เมาตลาด
กินนะ
อะ
เอาอีน้อยดูล่ะ
เอากินนะ
เอากินพนาละตี
นี่ไปจอม เอาเบิ้งอันนี้ นี่
เนี่ยนะกิน
ปูทะเล
เอามีพ้น
เบิ้งอันนี้
ว้าไม่จังไหนกินเนี่ย
อ่ะ
เออ
โอ้ย
ปูทะเล
คุณตามโตมาโตกระดอกกระเดียกตั้งโตตัวละเท่าไหร่ตัวละร้อย
ตัวละตัวละร้อยจังไดกินโอ้ย
ตัวละจักบาทบอกแล้วนะ
ตัวร้อยแม่ตัว
โลละจังไดจะว่าบ่มัน
บ่บอก
แต่ว่า
สิพัน
บ่ต้องไป
มันโลจัก
ผู้
บอกแล้วบ่ต้องไปบอกแล้วคุณ
บาท บ่แม่นปูนาเด้นั่นน่ะ
คุณอ่ะ
โคตรพ่อปู่โคตรแม่ปู่ด้วยเนี่ยตัวแม่ก็มีตัวปู่ก็มีคือกันด้วย
เออตัวแม่กับตัวผู้คุณ
อืม
ได้ของคุณประแดกก็ซื้อประแดกต้วงประแดกบ่ต้วงอุ้ยหอนคนหลาย เอฟ ซี ถามหาเจ้าเต็มมานึ่งตึงถึงเลยแม่ เอฟ ซี ถามหา เจ้าเต็มมานึ่งนี่ขนมขนมครกกินเลยเนี่ย อืมอันนี้ อันนี้อีสีกุ้งอีสี
มา
นี่มึงไปใส่ตู้เย็นเลย
ใส่แนวกินได้เคยเคยเร็วๆแนวกินได้
อันนี้มัน นี่แม่ปลาแดก
ขนมครกเนี่ยเคยที่ล่ะ
อืมเคยกิน
ปลาแดกหอม
อืม
จากอันนี้ ปลาแดกหอม อันนี้มันประจอมที่ว่าแซ่บๆเจ้านั่นเจ้าประจำนั่น
อืม อัน แนวสั่งเราเหรอ
อืมนี่นี่ประจอม อืมนี่บักสมแค่กินโลดบักสมกำลังอันนี้ คนอีตีส่งอีตี อีสีมึงซื้อส่งน้ำอีกตี
นี่ยังก็ซื้อให้ลูกก่อย
ตี อิหยัง คุณล่ะ คุณ
อีเตียวอีตี
อีตี
นุ่งได้บ่ล่ะสิ
ลูกสร้างน้องสร้างแม่สร้างของกูสี
ที่บ่ได้ก็กินทีละ
สาม
น้ำตาลตีของมึงสีดำกับสีนี้
จักโตร้อยกว่านี้
มันยังไงสูงตัวนั้น
กูด่า
ตัวละร้อยสิมาจากตัวร้อยอีหยัง
ตัวละร้อยกูสินุ่งได้เพราะสีคือเป็นน้อยๆวะ
สามร้อยได้โอ้ยมันเป็นสิมาได้
เจ้าดากไงก็บ่แน่แล้ว
แล้วก็ไปร้องมึงที่ล่ะ
จากไงอื
ค่าดักเลย
ได้ปูจ้ะพี่น้อง
เนี่ยเจ้าข่อยนุ่งกับง่ายๆอยู่นี่
เอาไป
ได้ปู
จะได้นี่กินมั้ง
ได้ปูบ่บอกบ่บอกราคาเล่าดอก
อืม
บ่บอกราคาพาเล่า
บ่บอกแล้ว
บอกบ่บอกกูก็
ยานแล้ว
เหมือนกัน
ลาด
กินได้คือกันนั่นล่ะ
ฮะ ยานลาดยานแล้วกินมาแล้วเจ
อืม บอกว่าบอกกูกินอย่างเดียวแม่นบ่แม่
ยายพรไปจัดการ พัดเอาพัดเอามันยังแซ่บ
แมนอืมเจ้าของนี่
อากาศกระสิหนึ่งสี่ยังกันนี่ แต่ละจ้าพี่น้องไปแต่ละเทีย
อืม
เอฟซีถามหาว่าสันแตกวุ่นวุ่นอยู่
ปูปู
อันนี้ขนมพวกอากินเลยนี่แน่กินได้
ปูตัวละสองร้อยหาโตพันหนึ่งแม่กินมาลง
กินลงคือเจ้านั่นแหละ ยังจะกิน
ปูทะเล
เป็น
บ่ลง
มันแพงก็ปูมา
เป็นหยังสิกินบ่ลงเราบ่ได้เสียเงินเองแม่เนาะแม่แม่นบ่
แม่นแม่น กูยำแล้วกูก็อื่นซะด้วย
เอ้ เงินกูก็บ่ได้เสียแม่แม่นบ่
อายายพรเห็นบ่เจ้าก็บ่บอกข่อยกระปุกก็เห็นบ่
เออ
อืม
บ่มี จดอายุ
จดอยู่แต่บ่เบิ่ง
ห้างห้างห้างเขาตลาดนัดบ่เบิ่งว่าอัน
โยดกับบ้านเนาะ
อืม
หยังเนี่ยขาดหยัง
อืม ปวดหัวเลย
เฮา
จดไป
บาดนี้
อันอยู่ในตลาด
ซื่อๆจด
ตั้งใจ
นัดบ่
บ่เบิ่ง
ว่าสิมาซื้อเฮ็
มี
โอ้สร้างหัวมันก็มันมีคล้องอยู่ดอก
ดยาให้เรา ซ่องก็เป็นหยังเดี๋ยว
อืม
อยู่อันอยู่ในตลาดนัด
ข่อยฮะ สิซื้อกระปุกน้อยมาใส่ยาให้เราเป็นอันใดอันใดสิเขียน
เขียนไปอยู่เขียนไปอยู่ห่างอัน
ไว้เจ้าก็บ่ว่ายาอันกระปุกเด้เจ้าก็บ่ว่าเนาะ
อืม เออลืมแล้วขึ้นรถก็ลืมเลย
นั่งอยู่ตลอดตันทาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยละตีกูคุยกับ
อืม
เอฟ ซี เอฟ หยังอยู่นั่นนะ อืม
แซ่บบ่ล่ะแม่
แซ่บ นี่น่ะ
เอ้
เออ
ย
อืม
แซ่บบ่แซ่บกินอย่างเดียว
ปูแม่นเพิ่นปูแม่นปูเลี้ยงหรือมันสิแม่นปูหยังกับบ่รู้เด้อจ้ะเด้อ พูดอ่ะ
เดี๋ยวนี้มีแต่เลี้ยงละ
อืมปูเพิ่นสิแม่นปูเลี้ยงพุ่นล่ะ พูดอ่ะ สี่ตัว สี่ตัวจะมีแต่ตัวใหญ่ๆสี่
สี่ตัวพัน
ที่โตแปดร้อย
ตัวเฮ้ยบ่บ่ถึงบ่ถึง
อืม
สี่ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆพ่อแม่ปู
อะโคตรกูเนาะพ่อแม่กู
<laughs> อีแม่แล้วว่าโคตรพ่อปู
ปูทะเล
อืมปูทะเล
อืม อืม